สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ ขวานครับ ทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็ง ชุบแข็งจากบ่อน้ำมันนะครับ ความกว้าง 4 นิ้ว เรามีหมุดสแตนเลสหนึ่งอันนะครับ ด้ามยาว 17 นิ้วครับ ด้ามยาว 17 นิ้ว ตัดต้นไม้ ตัดตอไม้นะครับ ตอไม้ไผ่ครับ ครับ ประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจ ติดตาม โทรมาสอบถามได้นะครับ สินค้าเรามีพร้อมส่งครับ กว้าง 4 นิ้ว ด้ามยาว 17 นิ้ว จับมือเดียวได้ สองมือก็ดีครับ ครับ ตัดตอไม้ไผ่ครับ คมยังเหมือนเดิม ครับ หลังจากฟันตอไม้แล้วนะครับ คมยังเหมือนเดิมครับ ครับ กว้าง 4 นิ้ว ด้ามยาว 17 นิ้วครับ มือเดียวได้สองมือก็ดีครับ สนใจโทรมาได้นะครับ สินค้ามีพร้อมส่งครับ ขอบคุณครับ